ฟักฟุ้น
Family
สวัสดีผมไมค์ อยากรู้ว่างานที่คุณเสนอมันยังเปิดรับอยู่ไหม
ใช่ งานรปภ
งานอะไรผมก็ทำ
ในยุค 80 เด็กๆชอบมาที่นี่กันมาก มันถูกปิดมาหลายปี แต่เจ้าของยังไม่พร้อมที่จะขาย
พี่ไปทำงานส่วนเธอก็นอนนะ
รับทราบค่ะ
ไปกัน
งานของนาย แค่คอยดูหน้าจอ
ยินดีต้อนรับสู่เฟรดดี้ฟาสแบร์ที่ซึ่งแฟนตาซีกับความสนุกเป็นจริงได้
โอเค
นายคงเป็นรปภคนใหม่
มีอะไรเอ่อให้ช่วยไหมครับ คุณตำรวจ
นายเจอพวกเขาหรือยัง
เจอใคร
พวกเขาน่ะ ช่วงปี 80 มีเด็กๆหายตัวไป ตำรวจค้นหากันให้ทั่วทั้งเฟรดดี้
ฮัลโหล
ไม่เจอเลยสักคน เลยต้องสั่งปิดไป
มีผีเด็กสิงในหุ่นยนต์ยักษ์เหรอ ขอบคุณที่เตือน
พวกมันก็เป็นหุ่นยนต์อยู่แล้วนะ
พวกมันต้องการอะไร
พวกมันต้องการตัวตายตัวแทน
แอ็บบี้ บอกทีจะหยุดยังไง
มันสายไปแล้ว
แอ็บบี้หนี
จะไปไหน ทำไมเจอแต่อะไรงี้วะเนี่ย